ครับผมสวัสดีครับผม ไอวิทย์ YouTube นะครับผม FIFA ร้อยสี่นะครับผมมาเจอกันเนี่ยแหละครับผมภาคเสียงอีสานนะครับผม อีสานศรีสะเกษนะครับผมคนศรีสะเกษนะครับไอวิทย์ YouTube นะครับผม มักใจรักเรื่องฟุตบอลเรื่องภาคนะครับผมถึงจะมัวบ่มวนแต่ว่ากับมักครับผมใจรัก ซอยสนับสนุนกันเนี่ยนะครับผม วันนี้มาในทีมบราซิลครับผม มาเจอทีมชาติไทยนะครับผม สุดทีมชาติไทยนะโอ้ทำมันงามครับผม แต่วันนี้มาเจอกับบราซิลนะครับผม เป็นยังไงครับผมมาเบิ่งนะครับวันนี้ไปแล้วครับโจดิโอแบครับผมทีมชาติบราซิลส่งให้เปาลินโยครับเปาลินโยให้ปาโด ปาโดให้ริวาโดมีตาซาลาโอครับผม พวกบราซิลนี่ส่วนมากที่ ส่งให้เปาลินโย เปาลินโยให้โจดิโอแบโจดิโอแบขึ้นให้เวลาครับผมเวลาว่าจังไดเวลาใจตรงให้เปาลินโยเปาลินโยหักขึ้นใจหมู โจดิโอแบยิงไกลแล้วครับโอ้ยทีมชาติไทยรับไว้ได้ครับผมสุดยอดครับชาติไทยเฮาผมมักครับทีมชาติไทย เนม่าว่าจังไดครับเนม่าเนี่ยกับบราซิลครับจ่ายให้เปาลิโยเปาลิเปาลิโยใส่สไลด์อีกบอท่านครับผม ริวาโดยืนทางหน้าเป็นหัวหอกนะครับบ่แม่นดาบเป็นเป็นหัวหอกฐานี่ประตูอย่างเดียวโจดีโอแบบว่าจังไดครับแต่ว่าฮาซ่าแลนดัดเอาทั้งพี่อยู่ จอบล้อมรอล้อมรออยู่ครับพ่อปันจอบประคอนนะรถครับผม เอาละครับว่าจังไดครับ จ่ายให้เนม่าครับเนม่าแรงกระจอกระจอมาว่าแต่แลนหันแห้งครับสงสัยที่เคยแลนน้ำงัวน้ำข้วยข้วยขาดนะครับสมัยก่อนเลี้ยงงัวเลี้ยงกล้วยครับผมกล้วยขาดนี่แลนไล่น้ำนะครับยามกินเข่าเพิ่นว่าแต่ ปาโดจ่ายบอลให้ลิ เปาลินโยครับเปาลินโยชี้ให้วะเปาลินโยจ่ายครับผมมีตาซาโลโอครับ ฮาซาให้เปาลินโยคือเก่าเปาลินโยจ่ายโจ ริวาโดริวาโดยิงครับผมเตเตหลุยครับผมเขาแย่ออกกันเด้อเสียดายครับ เอามาเริ่มต้นกันไหมครับทีมชาติไทยบุกขึ้นมา ผ่านเปเป้เลยว่าเปเป้ถึกเสียบฟาวบ่ครับไผ่ฟาวไผ่ได้ครับผมทีมชาติไทยได้ครับผม เปเป้ไปเสียบเพิ่นครับผมบ่ผ่านมิซาโลครับมิซาโลเติมเกมขึ้นไปครับทีมบราซิลครับ เนม่าจ่ายให้เปาลินโยเปาลินโยว่างเงี้ยวผ่านบ่เปาลิ ปาโดจ่ายออกมาโจเดียวแบเอลแบหักเข้าซ้ายดึงเข้ามาซ้ายไหม เอาถึกซุกหน่อยนึงบ่เป็นหยังครับ เกือบล้มไปครับกองกลมโกโจครับ เปเป้บ่เห็นเห็นทาบ่ดีขึ้นให้โซเคมเบลครับ โซเคมเบลให้มาซาโลมาซาโลก็จอบังมูอยู่จ่ายกลางเข้ามาให้ลิวาโดครับ ลิวาโดหมุนไปทางซ้ายว่าจังหมุนไปทางขวาหมุนไปทางซ้ายหมุนไปทางขวา ว่าจังไดจ่ายมาให้ฮาซาฮาซายิงครับโอ้ยเรียบร้อยครับโอ้ยจะเป็นยิงแห้งคำฮาซานี่ บราซิลยิงทีมชาติไทยเข้าไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้สุดยอดครับ วิทย์ยูทูบบรรยายครับผม เสียงอีสานนะครับผม ผักพิษผักถือกับขออภัยน้ำนะครับบางทีก็มันเกิด สำลักน้ำลายเจ้าของนะครับผมไอ้เนม่าลุยแล้วครับบานนี้ ประเทศเจ้าของยิงได้แล้วหนึ่งศูนย์ครับผมโอ้ยสุดยอดครับวันนี้ทีมชาติไทย มาเตะกับบราซิลระดับโลกครับสุดยอดครับผมบอลไทยไปแล้วครับบอลโลก เนวาโดแลนน้ำบอลก็จอก็จอครับเงี้ยวๆเฮโกโดโกโดอยู่ครับ มาจังไหนทีมชาติไทยเติมเกมขึ้นมาครับผม มาจังไหนคืนบอลไปทางหลังครับ ริวาโดก็น้ำอ้าวเตะออกไปแต่ครับทีมชาติไทยโอ้สงสัยเราสิกดผิดนะครับ ฮาซาเบิงเอิญมูมาเตะมาให้โจเดียแบครับโจเดียแบ ว่าอย่างไรหายง่ายๆครับผมอ้าวทีมชาติไทยดักเอาได้ครับผมสุดยอดครับทีมชาติไทยบุกขึ้นมาครับชาติไทย ทีมชาติไทยประเทศไทยเรากำลังบุกขึ้นมาแต่ว่าโอ้โหกระชากเร็วแห้งครับตอนนี้ประตูออกมาว่าอย่างไรทีมชาติไทยยิงตีเสมอบราซิลได้ครับหนึ่งศูนย์นี่ครับผมนี่จังหวะของทีมชาติไทยนะครับผม นี่ครับผู้ควบคุมเกมของเพิ่นก็คือสิเก่งนะครับเป็นผู้จัดการทีมของเพิ่นนะครับผมนี่ครับ บ่มั่นใจเพิ่นก็บ่สามารถส่งลงไปได้ครับผมเพิ่นเก่งครับผม ฟังต้องขามครับผมเจอกันต่อไปครับผมบราซิลครับถึกตีเสมอแล้วครับโดยทีมชาติไทยนะครับผม เอาให้ดูกันครับเปาลินโยว่าจังไดครับผม เปาลินโยทีมบราซิลครับผมหลอกอยู่ครับ จ่ายให้โจเดียแบเอลแบให้ริวาโดริวาโดหักเข้าขวา บอไปครับจอบมูอยู่ครับมูประมาตอนเราก็บอไปหลอกเขาว่าว่าจังไดออกใคร โอ้ยครับโจเดียแบยิงครับเข้ามุมเก่าเรียบร้อยโอ้ยสุดยอดครับเอ้าว่าจังไดครับกรรมการว่าล้ำหนาวท่านว้ายครับผมยิ้มแย่แย่ครับกรรมการเกาหลีประเทศเกาหลีครับผมยกมือไอ้นายแม่นยกแท้แรกครับว่าล้ำหนาเอ้ยล้ำหนาหน่อยเดียวนึงครับผม
Three minutes of added time.
ก็ยังเสมอกันหนึ่งหนึ่งนะครับผมทีมชาติไทยนะครับผมกับบราซิลนะครับผม ทีมชาติไทยก็เติมมอเตะทีมแล้วครับทีมชาติไทยเข็นทาพอดีนะครับผมกรรมการวัดเวลาสามนาทีนะครับผม ทุ่มไปนี่คือสิหมดเวลาพอดีนะครับผมคิดว่าครับ ฮาซาทุ่มให้เวียร่านะครับเวียร่าก็ชากไว้เวียร่าเป็นกองหลังครับอยากยิ่งอยากดังเวียร่ายิงเข่าเสยครับเอ้ย สองหนึ่งครับผมบราซิลยิงทีมชาติไทยไปแล้วครับผมโอ้สุดยอดครับผม สองหนึ่งครับผม เสียงามนะครับทีมชาติไทยครับผมเป็นเสียทีมชาติไทยนะครับผมแต่ว่านักเตะเนี่ยเป็นของ อ่าต่างชาตินะครับผมก็แล้วแต่นะครับผมคือสิหูจักอยู่นะครับบอกไปก็สิว่าโอ้ยเขาหูเลยล่ะบัดสิว่านะครับผมแต่ผมก็บอกไปซื่อๆนั่นแหละครับเพราะว่านักพากย์เนาะนักพากย์ไว้สั่นละครับผม เอาเลยกัน ต่อไปครับเสียทีมชาติไทยนะครับผม
And the goal scorer for Brazil in the forty-fifth minute,
ร่วมนักเตะเบิดเวลาครึ่งแรกครับผม
number sixteen, Patrick Vieira.
มาชมครึ่งหลังกันนะครับบราซิลครับประเทศไทยแลนด์นะครับผมไทยแลนด์เฮานี่แหละครับประเทศไทยเฮานะครับผมชุดเฉยๆนะครับแต่ว่านักเตะบ่แมนนะครับผมผมก็เลยใส่ชื่อว่าทีมเสือทีมไทยแลนด์เฮาครับผม ช้างศึกนะครับผม อ่าตอนนี้มาเล่นเกมกันต่อครับผมบราซิลเป็น ฝ่ายบุกนะครับผมบอลระหว่าง บราซิลกับประเทศไทยแลนด์นะครับเสียช้างนะครับผม ช้างศึกนะครับผมเสียไทยแลนด์เอาริวาโดใจบอลเปาลินโยครับเปาลินโยมองไกลเปาลินโยยิงเลยครับ ตำดากกองหลังทั้งเดียวกันเข้าครับเปาลินโยดีใจแห้งโดดด้องๆครับเอ้ยเราดีใจพุ่นครับเตะหอดทงครับผม ดีใจแห้งพุ่นครับโอ้ยเราตั้งใจยิงเต็มที่ได้ไปอัดดักทีมธงชาติไทยเสียชาติไทยครับผมเบิ่งผลยิงครับเตะย่างแห้งบนอัดดากครับผมถือไล่ครับผมเข้าไว้เข้าเรียบร้อยครับผม ฟุกแห้งแล้วครับเปาลินโยนี่โอ้ยพวนท่าเรามาดขึ้นยังเนี่ย เฮได้แท้ถือเขาเข่านะครับผม สามต่อหนึ่งนะครับ เบิ่งกันต่อไปครับผม ตนโดนนะครับผมเสียเตะกับเสียทีมชาติไทยนะครับช้างทึกนะครับผม เสียทีมชาติไทยฮะครับแต่ว่าผู้เล่นเนี่ยร่วมนะครับผมคือกันกับผมเนี่ยแหละครับผม ผมบราซิลแต่ว่าผมร่วมนักเตะคือกันครับผมแล้วแต่เพิ่นเสียเอาจังไหนหรอกมงมาตรงนี้โอ้ยครับผมมันเซฟบอกได้ครับ ว่าจังไหนครับเพิ่นก็เล่นดีครับว่าจังทีมชาติไทยยิงได้บ่บ่ครับผมก็เสียว่าจังไหนครับ ก็ลากเล่นไปว่าจังไหนครับผม หลอกไปหลอกมาครับ ยิงกันมาตอนนี้ เป็นสลบมองว่ามองโอ้โห ทีมชาติไทยมันก็สู้เต็มที่ครับผมขอโทษเซฟไปได้ครับ โยนมาเป่าลิวาโดถือแง่ก็บ่ลิวาโดครับขนาดว่าเงี้ยกับทีมชาติไทยเป็นเร็วครับ เจอกับเสื้อทีมชาติไทยครับผม สไลด์ครับลิวาโดสไลด์ซอยมูครับผมถึงจะคล้องเล่นนาก็ลงมาซอยหลังครับผม โยนมาบพาดเปเป้ครับ เปเป้ให้ปาโดครับปาโดลากไปแล้วเมื่อกี้เตะอัดดากเขาบาดมันใจครับบานเรานี่บ่เตะดอกอัดดากว่าท่าน เสียวเข่าแหวกงามๆครับปาโดหักเข่าขวาปาโดใส่โค้งทันทีครับผมเรียบร้อยครับผมโอ้สุดยอดครับ ลองเฮ็ดท่าดีใจบ้างนะครับ ท่าดีใจปาโดนี่ครับท่าดีใจครับผมจะจริงจริงจะจริงหน่อยจะแย่ว่าท่านครับว้ายท่าดีใจของเปาลินโยครับ เปิด บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องว่าท่านเอาตบมือแนวท่านบ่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 เอาหมอว่าท่านเอ้ยครับ เราใส่โข่งแห้งครับสุดยอดเปาลินโยครับพวดนะครับ เสียบจังใดกับพอถึงครับเข้าไปแล้วครับผม
And the goal scorer for Brazil
สี่ต่อหนึ่งครับผม
in the sixty-fourth minute,
เจอกับทีมโน่หนึ่ง
number thirty-four,
เคหนึ่งนะครับผมเป็นการเล่นกันระหว่างผู้จัดการผู้จัดการนะครับผม
Pedro.
พิสโรโอบอทันครับผม มิสโลและตำกันครับผมว้ายมิสโลกับบ่เบิงครับผม เกือบเป็นแขวเลียดออกครับผมมิสโลแลนบ่เบิงครับผม ข้าตาเบิงตาบอนบ่เบิงกันเกือบแลนตำกันครับ โซเกเบลแลนมาว่าจังครับที่จะไทยว่าจังไดครับบ่ได้โซเกเบลสกัดออกมาให้ปลาโดครับปลาโดลากไว้แล้วครับ ปลาโดลากเบิงเบิงกัดชาครับปลาโดคอยจักดอกกันนะว่าซั่นจักเทียในหำว่าซั่น บ่ยิงแต่ว่าให้เปาลินโยยิงโอ้ยครับผมเปาลินโยครับผม
Substitution taking place. Going on is
มิสเตอร์ซา ลาโอครับผมบราซิลนี่
number eighteen, Ronaldinho.
สี่ต่อหนึ่งครับผมเปาลินโยเป็นคนเตะมุมครับเตะให้ลิเอ่อฮาซ่าครับฮาซ่าแลนเลี้ยวขักแลนออกมาฮาซ่า ฮาซ่าบุก ฮาซ่าหลอกว่าจังไรฮาซ่าหมุนหน้าหมุนหลังหมุนครับหลอกอยู่ฮาซ่าก็ได้เงือกเงือกงักงักจักสิให้จักฮาซ่าว่าจังไรฮาซ่าใจหมดเดแถวโอ้ยลีลาอะไรเขาเลยเอาซ้ำครับ แลนต่อไปครับผม ว่าจังไรวีเอลาครับผมวีเอลาเตะเงาเลยครับให้ ปาโดครับปาโดใจเปาลินโย เปาลินโยใจปาโดครับซาลาโอครับโอใจกันดึงขึ้นมาให้ขึ้นมาครับโจดี้เอลแบร์เอลแบร์ใส่ควงวะเอลแบร์ยิงทันทีไป
Referee has stopped for a substitution.
ขี่ ใส่ครับผมเตะออกขังไว้หนึ่งครับ ผม
Going on the field is number twenty-six,
เสียดายหลายแล้วก็สวยครับการยิงของเราก็โอ้เราหลอกประตูได้ดีงามแห้งครับผม
Andrei Shevchenko.
อ๋อทีมชาติไทยเปลี่ยนตัวออกครับผมเอาเทียรี่อองลี่ออกครับเปลี่ยนมาบ่แดกครับเทียรี่อองลี่ครับผม ทีมชาติไทยนะครับผมเพิ่งก็เปลี่ยนตัวลง เอาละครับผม เปลี่ยนตัวลงเรียนไหม เอาว่าจังได โรนัลเฮ้ยริวาโดครับเกือบสไลด์เพิ่น สไลด์ท่านบอบเฝ้าแล้วครับลุงนี่โอ้เล่นแห้งไว้หมอนี่โจเดียแบร์ เอาว่างใบเหลืองนั่นแหละพ่อเอาแน่จกแล้วใบเหลืองครับโจเดียแบร์เจอใบเหลืองครับผมเรียบร้อยเลย บวกหกเจอใบเหลืองครับ พอโยเลียนกูดูกูดูไป โอ้ยบังคับเปลี่ยนโล ริวาโดริวาโด ริวาโดครับริวาโดลากเลยครับโอ้ยเจ้าเงี้ยวๆเลยครับสุดยอดใส่โค้งบ่ยิงใส่โค้งข้ามข้างครับผมโอ้ยริวาโดมาดไหลครับผมโอ้ย เสียดายหลายผลทั้งยกมือกราบครับผมขอโทษหลายๆเด้อแฟนๆมาสั่น บึ้งนะครับลูกนี้โอ้ยเตะออกเตะออกยากก็เตะเข่าครับลูกนี้ แต่ริวาโดยิงบ่เข่าโอ้ยจะแม่นขี่กากครับผม เอาจังไดล่ะเพิ่นสิแก้มือพอแรงกูรู้กูรู้ไปบ่ท่านเข้าใจก่อนอ้าวขอแก้มือเด้อเปาลินโยว่า ให้ริวาโดริวาโดหักเข้าซ้ายริวาโดใส่โค้งอ้ายเตะออกข้างแล้วครับบักฮานี่ว่าได้เรื่องครับ บราซิลครับผมโอ้ ว่าจังไดเนาะยิงบ่เข้าเลยครับผมสี่ประตูต่อหนึ่งคือเก่าครับบราซิลนำครับผมขนาดนำก็เลยยังเฮ็ดเล่นครับผม เอาเตะมั่วเลยบานทีมปุ๊บบาจังไงครับเนม่าเนม่าได้แต่งวกแล้วครับบอลมันสูงออกไปแล้วซอยบ่ได้ครับวันเนม่าว่าครับ เนม่าก็ทุ่มมาให้เปา ให้ปาโดครับปาโดก็ลากไปปาโดจ้าให้เปาลินโยเปาลินโยใส่โค้งหรือไม่ชนข้านอีกเปาลินโยมงซ้ำอีกโอ้ยครับผมเหลือเวลาสามนาทีครับเปาลินโยยิงใส่โค้งชนข้าน โรนัลดินโยลงไปซะแล้วครับบ้านนี้โอ้ยนักเตะที่โดดเด่นครับสุดยอดครับโรนัลดินโยบักเยินครับ ริวาโดสักโอ้ยแหลนบอท่านครับริวาโดว่าจังไดสไลด์บ่ได้บอลครับ เอ้า สิบ่ได้ประตูอยู่บ่ครับนี่เวลาสิหมดแล้วริวาโดได้บอลริวาโดขอได้นะยิงได้ก็ว่าเขาท่านริวาโดยิงได้แล้วครับประสบความสำเร็จเรียบร้อยครับห้าประตูต่อหนึ่งครับ ริวาโดแล้วว่า เอาจนได้นะครับริวาโดเบิ่งเล่าลากว่าแต่ประตูกับว่าเขาเลยครับ ว่าเขาล่อยิงแล้วนี่ ผู้รับงานนักแมนประตูครับผู้สุดยอดขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณแต่บันว่าโอ้ย ยิงตั้งหลายเทียช่วยจะเข่าเพิ่นก็ได้เอาเจอเกมกันต่อไปครับผม หาหนึ่งครับผม ทดเวลาบาดเจ็บสามนาทีอ้าวหมดเวลาครับกรรมการก็จะเป็นเป่าไว้ลูกหวีดอยู่ในปากกรรมการนะครับเขาสิเป่าย่ำใดก็ได้ครับผม ชมคลิปความสนุกสนานเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องของน้ำเลยนะครับผม ผมเอวิทยูทูบนะครับผม สร้างความสนุกสนานให้พี่น้องเฮานะครับผมอย่าลืมติดตามช่องกันแล้วกันครับผมสำหรับวันนี้ ไอวิทยูทูบสวัสดีครับ